ดีค่ะ ดิฉันนางสาวลิศรา ภักดีโต นิสิตชั้นปีที่ 4 คณะสังคมศาสตร์ สาขาพัฒนาสังคม จะมานำเสนอสหกิจศึกษา ซึ่งได้ฝึกอยู่ที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขา 3 จังหวัดพิษณุโลก ชื่อโครงการ โครงการผลิตน้ำดื่มบริโภคบรรจุขวดบ้านเสวยซุง หมู่ที่ 7 ตำบลบึงกอก อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก หลักการและเหตุผล เดิมหมู่บ้านเสวยซุงมีน้ำในการใช้อุปโภคบริโภคที่ไม่สะอาดและไม่ถูกหลักอนามัย ผู้นำชุมชนจึงได้จัดการประชุมหารือเพื่อจัดหาแหล่งน้ำที่สะอาด และถูกหลักอนามัยให้กับชุมชนบ้านเสวยซุงได้ใช้ จากการเล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าว ทำให้เกิดการทำโครงการผลิตน้ำดื่มประชารัฐบ้านเสวยซุงขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำดื่มที่ไม่สะอาดและไม่ถูกหลักอนามัย ซึ่งโครงการน้ำดื่มบ้านเสวยซุงยังเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับประชาชนในพื้นที่ได้ วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อให้ชาวบ้านในหมู่บ้านได้ดื่มน้ำที่สะอาดถูกหลักอนามัยในราคาถูก 2. เพื่อให้ชาวบ้านมีรายได้เสริมจากการผลิตน้ำดื่มจำหน่าย 3. เพื่อสร้างความสามัคคีในชุมชน กลุ่มเป้าหมาย ประชาชนที่อาศัยอยู่บ้านเสวยซุง ตำบลบึงกอก อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก จำนวน 500 ครัวเรือน ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. ประชาชนในหมู่บ้านมีน้ำดื่มที่สะอาด ถูกหลักอนามัยดื่มในราคาที่ถูก 2. ประชาชนมีประสบการณ์และช่องทางด้านการประกอบอาชีพเพิ่มขึ้น 3. เปิดโอกาสให้กับประชาชนในหมู่บ้านมีรายได้เสริม ขั้นตอนและวิธีการดำเนินการ 1. จัดประชุมสมาชิก ชี้แจงแนวทางการดำเนินการตามโครงการ เพื่อขอมติเห็นชอบให้ดำเนินโครงการผลิตน้ำดื่มบริโภคบรรจุขวด จากมติที่ประชุมคณะกรรมการดำเนินการจัดทำเอกสาร เพื่อเสนอของงบประมาณจากสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ 3. เมื่อได้รับการจัดสรรงบประมาณ คณะกรรมการได้ดำเนินการจัดสร้างโรงผลิตน้ำดื่มบริโภคบรรจุขวด 4. มีการมอบหมายงานให้แก่คณะกรรมการเป็นผู้ผลิตจำหน่ายและทำบัญชี เมื่อมีการจำหน่ายน้ำดื่มและมีรายได้เข้ามา คณะกรรมการได้มีการจัดสรรรายได้ดังนี้ เป็นเงินปันผลให้สมาชิก ร้อยละ 20 ของกำไร เป็นเงินบริหารจัดการ ร้อยละ 10 ของกำไร เป็นเงินบำรุงรักษา ร้อยละ 20 ของกำไร เป็นเงินสมทบทุนประชารัฐ ร้อยละ 30 ของกำไร เป็นเงินสาธารณประโยชน์ ร้อยละ 10 ของกำไร เงินอื่น ๆ ตามมติที่ประชุมคณะกรรมการเห็นสมควร ร้อยละ 10 ของกำไร งบประมาณ เงินทุน 500,000 บาท รายละเอียดการใช้จ่ายดังนี้ 1. การก่อสร้างโรงเรือน ค่าวัสดุอุปกรณ์ ค่าจ้างแรงงาน 2. ติดตั้งอุปกรณ์ ระบบกรองน้ำ RO พร้อมชุดจ่ายน้ำ 3. เงินทุนหมุนเวียน รวมทั้งสิ้น 500,000 บาท การมีส่วนร่วมต่อโครงการ 1. เข้าร่วมประชุมการติดตาม ประเมินผลโครงการผลิตน้ำดื่มบ้านเสวยซุง 2. ร่วมเสนอข้อคิดเห็นการแก้ไขปัญหาต่างๆ เช่น ปัญหาการขาดแคลนแรงงาน 3. ร่วมเสนอการขยายโอกาสสู่ท้องตลาด ปัญหาและอุปสรรค จากข้อจำกัดของสถานการณ์โควิด-19 ทำให้การติดตามและการประเมินผลโครงการโรงงานผลิตน้ำดื่มบ้านเสวยซุงเกิดความล่าช้า ส่งผลให้การพบปะและพูดคุยเพื่อรับรู้ถึงปัญหาต่างๆ ของชาวบ้านบ้านเสวยซุงเป็นไปได้ยาก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ